SoundPEATS รุ่นใหม่
ซีรีส์ขวัญใจไวโด
จะเป็นยังไงไปดูกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมกุ๊กจาก 425 Audio ครับ
ผมเช็คจาก 425 Audio ครับ วันนี้เราอยู่กับหูฟังรุ่นใหม่ครับจาก SoundPEATS นี่ก็คือ SoundPEATS Air 4 แล้วก็ Air 4 Lite ครับ นับได้ว่าเป็นหูฟังซีรีส์ยอดฮิตของเขาเลยสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหาหูฟังสไตล์ Earbud รุ่นนี้มีตัดเสียงรบกวน ANC ด้วย แล้วก็ทั้ง 2 รุ่นเนี่ยคือไมโครโฟนคมชัดมาก ใครที่แบบต้องการหูฟังที่ใช้คุยโทรศัพท์ในชีวิตประจำวันได้แบบคมชัด 2 รุ่นนี้นะครับเป็นหูฟังที่ตอบโจทย์แน่นอนครับ
ก่อนที่เราจะไปรับชมรีวิว SoundPEATS Air 4 Lite และ SoundPEATS Air 4 นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปรีวิวของเรานะครับ ผมรบกวนกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็พร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆจากเรา 425DEGREE ครับ
เอาละครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมกับพี่กุ๊กจะพาไปดูในส่วนของดีไซน์ของเจ้าหูฟัง 2 รุ่นนี้กันเลยนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มที่ Air 4 ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเริ่มที่ดีไซน์กันก่อนนะครับสำหรับรุ่นนี้ที่ผมจับเนี่ยจะเป็น SoundPEATS Air 4 ส่วนอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น SoundPEATS Air 4 Lite ก็ถ้าสังเกตง่ายๆดีไซน์ภายนอกเนี่ยจะดูที่วัสดุจะรู้เลยว่าต่างกันแล้ว
วัสดุกล่องชาร์จใช่ไหม
ก็ อันนี้เป็นดำด้านดำเงาไม่ต้องไปตัดนะแบบดำด้านดำเงาอะไทยเลยไม่ต้องตัดนะ SoundPEATS Air 4 เป็นดำด้าน SoundPEATS Air 4 Lite เป็นดำเงาก็ในส่วนของรูปทรงกล่องหูฟังนะครับก็จะเป็นแบบ
ความแบบ มาในทรงแคปซูลมา
เป็นวงรีนะครับทั้ง2รุ่นเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันคือขนาดเท่ากันนะมีแค่ต่างแค่แบบในเรื่องของผิววัสดุอย่างเดียวนะครับ
ตรงกลมๆวงรี ผิววัสดุก็คือสี Lite จะมีความเงาเงา glossy glossy หน่อยแล้วตัวนี้ก็จะมีความเป็นแบบด้านๆหน่อยเป็น
ใช่ ก็
matte matte หน่อย
เท่าที่ผมสัมผัสได้ของซีรีส์นี้ผมรู้สึกว่ามันแน่นขึ้น นะครับประมาณนี้
พวกแบบฝาพงฝาพับแล้วก็พวกงานประกอบใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับมีความแน่นหนาขึ้นก็ในส่วนภายนอกนะครับก็ยังเหมือนเดิมมาพร้อมแบบปุ่ม pairing ด้านล่างเป็นการรองรับช่องชาร์จเป็น Type C นะครับตามมาตรฐานอยู่แล้วของ
ช่องชาร์จเป็น Type C นะครับ
Wireless สมัยนี้ส่วนด้านหลังก็ไม่ได้มีอะไรครับก็มีแค่เป็นโลโก้ SoundPEATS นะครับที่เป็นสีออกทองแดงนิดนึงอ่ะแบบ
อ๋อตรงบานพับใช่ไหม
rose gold หน่อย ใช่ต่อไปนะครับในส่วนของดีไซน์หูฟังที่ผ่านมานะผมว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยต่างกับ SoundPEATS Air 3 ก็ยังรู้สึกว่าเป็นดีไซน์ที่เป็น earbud ทรงมีก้านเนี่ยผมมองว่าเป็นลักษณะแบบก้านสั้นๆนะจะมีความแตกต่างจาก Air 3 นิดนึงคือด้านในเนี่ยบริเวณตรง housing ตรงนี้มันจะมีความ glossy หน่อยซึ่งถ้าเป็น Air 3 เนี่ยมันจะด้านทั้งหมดเลยตรงนี้ก็มาพร้อมแบบ driver เป็นท่อขับเสียงมันไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะในส่วนของดีไซน์หูฟังก็เป็นลักษณะแบบทรงมีก้านลักษณะเป็นก้านสั้นแล้วก็ทรง earbud ถ้าใครที่แบบชอบใส่หูฟังทรง earbud ที่สวมใส่สบาย2รุ่นนี้จะตอบโจทย์ในส่วนของ Air 4 Lite หูฟังต้องบอกว่าแยกไม่ออกอ่ะเนี่ย คือแบบมันเหมือนกันเหมือนกันแบบเดะทุกจุด
อันนี้ที่คุณเช็คถืออยู่จะเป็น Air 4 Lite อันนี้จะเป็นที่ผมถืออยู่จะเป็น
Air 4 Lite นะครับ
Air 4 ตัวใหญ่นะครับ
ใช่
Air 4 ธรรมดา
นะครับ แล้วผมลองไอ้นี่แล้วด้วย ลองเอา Air 4 มาใส่กล่อง Air 4 Lite
สรุปว่า
ก็ใช้งานได้คือแบบกดรีเซ็ตบลูทูธชาร์จได้เชื่อมต่อได้ปกติเลย
ใช้งานได้ชาร์จได้ อ้าว
ก็สำหรับดีไซน์ของกล่องเจ้า SoundPEATS Air 4 Lite สำหรับรุ่นนี้ผมเองนะ ผมรู้สึกว่าชื่นชอบมากกว่า พอมันมีความเงาอ่ะผมรู้สึกว่ามันดูพรีเมียมกว่า ใช่ แต่ว่าอันนี้คือแบบส่วนตัวนะ
แต่เวลาจับมันก็จะแบบเป็นรอยนิ้วมือนิดนึงปะ
แต่อันนี้เป็นจุดพิจารณานิดหนึ่งคือแบบรอยนิ้วมือมันจะติดค่อนข้างง่าย ถ้าเกิดใครแบบจุดเล็กๆน้อยๆตรงนี้ก็อาจจะแบบไม่ชอบไปเลย ส่วนตัวผมว่าผมชอบเพราะว่ามันดูแบบสมราคาดูแพงดีประมาณนั้น ก็ในส่วนดีไซน์ของ 2 รุ่นนี้ก็จะประมาณนี้แล้วครับต่อไปก็จะเป็นในส่วนของสเปคของหูฟัง 2 รุ่นนี้นะครับ ขอเกริ่นก่อนเลยครับว่า 2 รุ่นนี้จะแตกต่างกันที่เจ้า SoundPEATS Air 4 นะครับจะมาพร้อมระบบตัดเสียงรบกวน ANC นะครับก็
หรือว่า noise cancelling
ใช่ครับสำหรับ Air 4 Lite เนี่ยจะไม่มีระบบตัดเสียงรบกวน ในส่วนของชิปเสียงพี่กุ๊ก
ในส่วนของ Air 4 นะครับ Air 4 เนี่ยเขาจะใช้ชิปบลูทูธนะครับ เป็นของยี่ห้อ Qualcomm นะครับ QCC 3071 ซึ่งตัวเนี้ยเขาการันตีมาว่ารองรับ Snapdragon Certified นะครับ ถ้าเกิดว่า pair กับอุปกรณ์โทรศัพท์ที่รองรับ Snapdragon Sound ก็จะได้ aptX Lossless ก็คือคล้ายๆ LDAC เลยก็คือสามารถที่จะฟังเพลงความละเอียดระดับ High Res ได้ แต่ว่า aptX Lossless เนี่ยเป็น aptX Codec ที่แบบ Scalable หรือว่าปรับ bitrate แบบ real time ตามความหนาแน่นของสัญญาณคลื่นเสียงรบกวนรอบๆตัวที่เราใช้งานอยู่ขณะนั้นได้ ซึ่ง bitrate ของ aptX Lossless เนี่ยเขาบอกว่าวิ่งได้สูงสุดถึง1 เมกะไบต์ต่อ 1 วินาที ซึ่งวิ่งได้มากกว่าเขาบอกนะตามสเปคของ aptX Lossless นะวิ่งได้ถึง1เมกะไบต์ per sec นะครับซึ่งวิ่งได้มากกว่า
ครับ
LDAC ที่วิ่งได้แค่
900
990 กิโลบิต per sec ซึ่งมันจะแตกต่างกับเจ้า Air 4 Lite เนี่ย Air 4 Lite เนี่ยเขาจะไม่รองรับ Snapdragon Sound เขาจะรองรับเป็น LDAC เลย ถ้าถามว่าความแตกต่างระหว่าง aptX Lossless กับ LDAC เนี่ยแตกต่างกันยังไง คือแตกต่างกันอย่างนี้ครับทั้งคู่เนี่ยสามารถฟังเพลงระดับ High Res ได้ แต่ว่า aptX Lossless เนี่ยเขาจะมีการปรับ bitrate แบบ real time ส่วนของ LDAC เนี่ยเขาจะวิ่งที่ 990 แบบตลอดเวลา
คงที่
ใช่คงที่
ประมาณนั้น แล้วก็ต่อไปเป็น driver 2รุ่นนี้มาพร้อม driver ขนาด 13 มิลลิเมตรแล้วก็มาพร้อมการเชื่อมต่อบลูทูธที่เป็นเวอร์ชัน 5.3 ในส่วนของการเชื่อมต่ออื่นมีการรองรับ game mode ด้วย มาพร้อมกับการรองรับแอปพลิเคชัน SoundPEATS
คือมีทั้งแบบว่าเป็น EQ Profile Preset แล้วก็ปรับ manual ได้ด้วย
ใช่ครับ
ทั้ง 2 รุ่นเนาะ
ใช่ทั้ง 2 รุ่น อันนี้คือสเปคแบบมาเหมือนกันเลย แล้วก็เป็นไมค์สนทนา 6 ตัวครับ ที่มี AI ตัดเสียงรบกวนช่วยลดเสียงรบกวนรอบข้างนะครับ
ซึ่งไมค์จะเป็นยังไง เรามีคลิป test ไหม
เดี๋ยวมีคลิป test ให้ดูกัน 2 รุ่นนี้นะครับ กันละอองน้ำที่ IPX4 นะครับ สามารถสวมใส่ออกกำลังกาย เบาๆแบบกันเหงื่อกันละอองน้ำในชีวิตประจำวันได้
เล็กๆน้อยๆได้ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ SoundPEATS Air 4 เนี่ยฟังเพลงต่อเนื่องได้สูงสุดถึง 6.5 ชั่วโมงต่อรอบนะครับ แล้วก็ชาร์จแบตจากกล่องชาร์จเนี่ยจาก0ถึง100เนี่ยหมดประมาณ 2-3 รอบได้ประมาณนี้
ส่วนแบตของ Air 4 Lite ครับพี่ก็อยู่ที่หูฟังเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 7 ชั่วโมง
อืม
แต่ว่าถ้าชาร์จรวมกับกล่องเลยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
อืม
30 ชั่วโมง ถ้าเกิดปิด LDAC ก็จะประมาณ 7 ชั่วโมงที่เขาเคลมมา ถ้าเกิด LDAC ตลอดเวลาเนี่ยเขาเคลมมาอยู่ที่
ประมาณ 4 เพราะว่า
4.5 ชั่วโมง
codec LDAC เนี่ยเป็น codec ที่แบบค่อนข้างกินพลังงานเยอะมากๆ
ใช่
ใช่ ซึ่งเป็นปกติเลย เป็นทุกรุ่นเลยที่รองรับ LDAC
ก็ในส่วนของสเปคของทั้ง2รุ่นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
ครับผมในส่วนต่อไปเดี๋ยวเราจะไปเล่าถึง
ประสบการณ์
ประสบการณ์การใช้งานของเรานะครับ ระหว่าง SoundPEATS Air 4 Lite กับ SoundPEATS Air 4 นะครับ จากพวกเรา 2 คนนะครับ
ครับ
ไปดูกันเลยครับ
ต่อไปเป็นประสบการณ์ใช้งานของพวกเราทั้งสองคนนะครับกับหูฟัง2รุ่นนี้
ครับ อืม
ก็เดี๋ยวผมขอเริ่มที่เรื่องดีไซน์ 2 รุ่นนี้ผมต้องบอกว่าเมื่อกี้มีเกริ่นไปแล้วว่าตัวหูฟังหรือว่ากล่องชาร์จเนี่ยมันแตกต่างกันตรงจุดไหนบ้างนะครับแต่ทีเนี้ยมีการเอามาเปรียบเทียบกับ
อืม
SoundPEATS Air 3 ด้วยรุ่นก่อนหน้านี้
อืม
ถ้าให้เปรียบเทียบดูขนาดเจ้า Air 3 เนี่ยจะมีความกระทัดรัดกว่า ส่วนซีรีส์ของ Air 4 เนี่ยทั้ง Air 4 และ Air 4 Lite ก็จะมีความแบบใหญ่ขึ้นกว่านิดเดียวนะ
ใช่
ถ้าเมื่อเทียบแบบหูฟังในตลาดอ่ะ
อืม
ผมรู้สึกว่ามันยังกระทัดรัด
เปรียบเทียบง่ายๆคือแบบใส่กระเป๋า
อ่ะเนี่ยเท่าที่ผมลองพกไปใช้ผมรู้สึกว่ามันแบบประหยัดพื้นที่ดีมากเลย
เสื้อก็ยังแบบสบาย อืม
ในส่วนของถ้าความรู้สึกผมเมื่อกี้มีเกริ่นไปแล้วว่ารู้สึกชอบดีไซน์ของอันนี้มากกว่า
อืม
แต่ว่าจุดพิจารณาก็อย่างที่บอกไปนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าต้องแลกด้วยการ
รอยนิ้วมือมันจะติดง่ายนิดนึง
รอยนิ้วมือที่มันขึ้นง่ายหน่อย
แต่ว่าถ้าเกิดว่าขยันเช็ดมันก็เงาได้ง่ายๆนะครับผม
ใช่ใช่ผิวด้านเนี่ยผมรู้สึกว่าข้อดีมันคือการกันรอย สมมุติว่าพกกุญแจบ้านอะไรอย่างเงี้ยไว้ในกระเป๋าเดียวกัน
อืม
ผมว่าอันเนี้ยมันมีสิทธิ์ที่จะเป็นรอยขีดข่วนง่ายกว่า
ในส่วนตัวผมว่าโอกาสเกิดรอยอะโอกาสมันเท่ากันทั้งคู่นะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าตัวสีไลท์เนี่ยเวลามันมีรอยอะมันจะเห็นชัดกว่า
แล้วก็จุดที่ผมรู้สึกว่าในซีรีส์ของ Air 4 เนี่ยมันทำได้ดีขึ้นคือเรื่องของพวกความหนาของวัสดุ
อืม
ของ SoundPEATS Air 3 นะครับมันยังดูแบบมีความบางใช่
แต่จริงๆแล้วส่วนตัวผมคือจับแล้วมันก็ยังแบบว่าเขางานประกอบเขายังดีอยู่นะแต่พอมาจับ
ยังดีอยู่
Air 4 Lite คือดีดีดีขึ้นอีกใช่
แม่นดีขึ้นดีขึ้นเลยใช่ความแน่นของฝาพับใช่บานพับคือแบบดีอ่ะ
ฝาพับ อัน นี้มันจะมีความแบบบางๆก้องแกงก้องแกงอันนี้มันยังมีความแบบแน่นมันมีความแบบมวลแน่นมากกว่า
ใช่ ใช่ ประมาณนั้นในส่วนถัดไปจะเป็นเรื่องของการสวมใส่ถ้าให้ย้อนไปเทียบกับ Air 3 อ่ะ feeling แบบ AB เทียบเลยนะผมรู้สึกว่าแทบไม่ต่างกันคือซีรีส์ของ
อืม
Earbud ของ SoundPEATS เนี่ยผมมองว่ามันเป็นหูฟังที่ใส่สบายมากๆถ้าเกิดใครที่กำลังมองหาแบบหูฟังที่มันใส่ได้ทั้งวันคือตัวนี้มันคือสามารถใส่ได้จนไปถึงแบบพักกินข้าวอ่ะแล้วก็ถอดเก็บชาร์จแล้วตอนบ่ายมาก็สามารถแบบหยิบออกมาใส่อีกทีไปถึงเย็นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ผมว่าหูฟังทรง earbud เนี่ยจะตอบโจทย์จุดพิจารณาของผมคือถ้าเกิดใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยคือใช้งานดีเลยแต่ผมมีไปออกกำลังกายด้วยไงตัวหูฟังทรง earbud อะยังไง ความกระชับมันก็ไม่ตอบโจทย์เท่าพวก in-ear อยู่แล้ว
In-ear
พอมันมีเหงื่อปุ๊บอะขนาดหูฟังทรง in-ear
อืม
เวลามีเหงื่อปุ๊บมันยัง
ยังมีความคลอนมันมีความคลอนอยู่
คายเลยใช่ อันนี้ก็คือไม่รอด เราต้องมาโฟกัสหูฟังอีกอะว่าเฮ้ย
นะ อืม
มันจะหายหรือเปล่าวะ แต่ว่าถ้าใครแบบไม่ได้แบบไลฟ์สไตล์แบบผมอะตอนเย็นก็เลิกงานก็นั่งรถประจำทางรถกลับบ้าน
แบบใส่หูฟังฟังเพลงใส่นั่งทำงานหรือว่ามีแบบใส่คุยประชุมงานบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เอออะไรอย่างเงี้ย ใช่ ใช่ ก็ตัวนี้ก็ตอบโจทย์
ใช่คือปลอดภัยกว่า
ประมาณนั้น
in-ear ด้วยแล้วถ้าเกิดว่าใส่ขับรถเพราะว่ามันยังได้ยินเสียงรอบตัวใช่
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ ก็ต่อไปเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อของ 2 รุ่นนี้นะคือรองรับการเชื่อมต่อแบบ
อ่ะ
Multi Point หรือว่าเชื่อมต่อพร้อมกัน 2 อุปกรณ์นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับฟังก์ชัน Game Mode
ครับ
นะครับที่ช่วยลดในเรื่องของ Delay
อืม
นะครับ แล้วก็รองรับแอปพลิเคชันจาก SoundPEATS นะครับที่สำหรับปรับ EQ เสียง
ครับ
หรือว่า Custom EQ ต่างๆ ได้ในแอปพลิเคชันนะครับ
ครับพาของเราถามหาฟีเจอร์ต่อ2อุปกรณ์พร้อมกันเยอะมากหูฟังตัวไหนต่อ2อุปกรณ์ได้ก็คือตอนนี้มี
ใช่
SoundPEATS Air 4 Air 4 Lite
เป็นทางเลือกให้แล้วนะครับ
ใช่
ในส่วนของการเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ยก็มาเป็นบลูทูธเวอร์ชัน5.3 ถ้าที่ผมลองสมมุติว่าผมมี iPad
อ่ะ
แล้วก็มี iPhone
อ่ะ
เหมือนเครื่องนี้ไว้ฟังเพลงดู YouTube อะไรอย่างนี้แล้วก็มีต่อโทรศัพท์มือถือไปด้วย
อ่ะ อ่ะต่อพร้อมกัน2เครื่อง
การ สลับใช้งานนะผมถือว่าสมมุติว่าเราต้องการที่จะรับสายโทรศัพท์ เราก็สามารถกดรับได้เลย
สมมติว่านั่งทำงานอยู่ที่ iPad แล้วมีสายโทรเข้าที่โทรศัพท์เด้งเตือนเราก็กดรับสาย
สายโทรศัพท์เข้ามาที่โทรศัพท์นี่ กดรับสายที่หูฟังได้เลย
ได้เลยแล้วเสียงมันก็จะพุ่งจากiPad ไปโทรศัพท์นี่คือการทำงานของโหมดต่อ2อุปกรณ์
สลับ ในส่วนของ delay การสลับใช้งานอุปกรณ์นะ
อืม
ผมว่ามันยังมีอยู่นะ
ยังมีความหน่วงอยู่ใช่ไหม
ยังมีความหน่วงอยู่ มันอาจจะต้องรอแบบ 1-2 วิ แต่ถ้าเป็นพวกแบบ Apple หรืออะไรอย่างเงี้ย มันค่อนข้างแบบกดปุ๊บแล้วแม่งมาเลยอันนี้อาจจะเป็นจุดพิจารณา
ไปเลย
แล้วก็ต่อไปเป็นประสบการณ์ทางด้านโหมดตัดเสียงรบกวน ซึ่งมีในเจ้า Air 4
Air 4 Lite จะไม่มี noise cancelling นะครับซึ่งเป็นยังไงบ้าง
มาสู้ in-ear ไม่ได้อยู่แล้ว ด้วยลักษณะทางกายภาพมันเป็น earbud ไง ทางกายภาพมันจะมีความรั่วของ ambient แต่ถามว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีไหมเมื่อหูฟัง earbud มี ANC มาให้
อืม
ผมถือว่ามันก็ว้าวสำหรับผมนะ เพราะว่าตอนนี้เทียบกันในตลาดอ่ะมันมีอยู่แบบไม่กี่รุ่นเลยสำหรับผมถ้าถามว่าหูฟังตัดเสียงรบกวนได้ดีไหมผมต้องบอกว่าถ้าเสียงแบบบรรยากาศ 100% นะมันตัดเสียงไปได้ประมาณแบบ 20% อะไรอย่างงี้แล้วก็เสียงโดยรวมมันจะอยู่แบบ
อ่าโอเค
80% แต่ถ้าเราเปิดเพลงไปด้วยช่วยลดเสียงรอบข้างไปอีกประมาณอีก
ประมาณนั้น อ่าใช่
บวกอีก 20% อะไรอย่างเงี้ยใช่ประมาณนั้นนะครับขอย้อนไปที่ส่วนการเชื่อมต่ออีกนิดนึง2รุ่นนี้มันยังขาดพวก Google Fast Pair หรือที่ยังไม่ได้มีมาให้
ใช่ไหม ที่แบบว่าถ้าเป็นอุปกรณ์ Android ก็คือแบบจะมี
ใช่
pop up เด้งขึ้นมาแตะ
ใช่
Connect ได้เลยนะครับ
แต่ด้วยความที่ราคาค่าตัวมันแค่แบบ 2,000 ต้นๆน่ะ
ก็ถือว่าสมเหตุสมผลใช่
ผมก็คุ้มราคาแล้วต่อไปนะครับก็จะเป็นประสบการณ์ใช้งานในส่วนของการดูหนังเล่นเกมเรื่องของ delay นั่นเองสำหรับ 2 รุ่นนี้ผมมองว่ามันเป็นบลูทูธเวอร์ชัน 5.3 แล้วมันแบบให้ความหน่วงที่ค่อนข้างแม่นยำมากๆแล้วอะยิ่งมี game mode เข้าไปอีกเนี่ยยิ่งแบบทำให้รู้สึกว่าทั้งการดู
ใช่
YouTube Netflix หรือว่าการเล่นเกม ผมรู้สึกว่ากดยิงอะก็ติดนิ้วนะ ถ้ามาเทียบแบบทางวิทยาศาสตร์จริงๆอะมันอาจจะมีแหละ
ไม่มีหูฟังไร้สายตัวไหนที่แบบเล่นเกมแล้วแบบสู่
ใช่
zero delay เลยไม่มี
ถ้าเพื่อนๆเป็นแบบสายแบบใช้งานในชีวิตประจำวัน เช่นแบบดูซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย
ฟังพอดแคสต์เล่นเกมอะไรเงี้ย
ผมว่า2รุ่นนี้คือมันใช้ได้แบบไม่มีปัญหาเลยใช่ครับ
ใช้ได้ดีอยู่แล้วใช่
ก็ประมาณนี้นะ เรื่อง delay มันไม่ได้มีอะไรพูดเยอะเลย ต่อไปเป็นเรื่องของคุณภาพเสียง ทั้ง2รุ่นนี้ผมต้องบอกว่าจริงๆแล้วมี character ที่แตกต่างกัน ก็เดี๋ยวเอาที่ภาพรวมก่อนสำหรับโทนเสียงของซีรีส์ Air 4 เขาเน้นในเรื่องของคุณภาพเสียงเบสที่แบบให้มาแบบจุกๆอยู่แล้ว เสียงกลางเสียงแหลมอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างแบบโป่งเปิด
โป่งเปิด
ก็คือตามสไตล์ earbud อยู่แล้ว แต่ว่าจุดที่แตกต่างกันแบบชัดเจนเลยนะ เจ้า Air 4 Lite จะมีความเป็นประกายของเสียงแบบย่าน
อ่า
high หรือว่า
กลางแหลม
mid high
ใช่เสียงร้องเสียงแหลมของเขามันจะมีความแบบพุ่งจิกหูมากกว่าในขณะที่เสียงเบสก็จะมีแบบออกเป็นแบบเบสแนวกระชับ
ใช่ ใช่ ครับ ถ้าใครชอบเสียงเบสแล้วเป็นหูฟังทรง earbud เนี่ย
อืม
ก็2รุ่นนี้ยังไงก็ตอบโจทย์ ในส่วนของเสียงย่าน mid
ซึ่งเป็นพวกเสียงร้องเสียงกีตาร์ส่วนใหญ่
ผมรู้สึกว่าฟังพวก acoustic pop soul ยุคใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
พวกสมัยใหม่
ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างแบบตอบโจทย์มากเลยนะ พวกเสียงเครื่องดนตรีอย่างเช่นคีย์บอร์ด
อืมใช่ไหม
มีความแบบชัดเจน มีความอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็โดยที่เสียงร้องอ่ะมันยังคงแบบมันพุ่งพุ่งมาที่หน้าอยู่นะ
อืม คือแบบเสียงร้องจะมีความ
นำเครื่องดนตรีหน่อยหนึ่งอ่ะ
นำเครื่องดนตรีมารู้สึกว่าอยู่ใกล้ชิดเรา
ใช่ ในส่วนของเสียงย่านสูงๆ ก็เมื่อกี้บอกไปแล้ว ถ้าใครแบบชอบเสพความใสมากๆ คม ถ้าคมกว่าต้องไปที่ Air 4 Lite
Air 4 Lite
คมกว่า แต่ว่าถ้าคมแบบกำลังดี
มีความนวลหน่อยมีความนุ่มหน่อย
แต่ก็ยังใสอยู่นะ
ปลายแหลมใช่แต่ก็ยังมีความใสอยู่
อยู่ที่ Air 4
แต่ที่ผมลองฟังเทียบแล้วผมรู้สึกว่า2ตัวเนี้ยเรื่องของเสียงอะต่างกันที่ขนาดของเบสแล้วก็เรื่องของมิติเสียงสำหรับผมนะถ้าที่ผมลองฟังลอง test แล้วอะผมรู้สึกว่าเวทีเสียงของ Air 4อะมีขนาดที่ใหญ่กว่า Air 4 Lite นะครับมีมิติที่แบบว่ามีความกลมกว่ามีชัดตื้นชัดลึกกว่าขอย้อนกลับไปว่ามันมี noise cancelling ใช่ไหมผมรู้สึกว่าไอ้ noise cancelling ของมันอะเวลาเปิดกับปิดอะเสียงต่างกันเฉพาะ Air 4 นะหรือว่าปิด noise cancelling อะผมรู้สึกว่าเสียงเบสอะจะมีความกระชับแต่พอเปิด noise cancelling แล้วอะเสียงเบสของ Air 4อะจะพุ่งขึ้นมาเลยแล้วเป็นเบสที่แบบดีด้วยเป็นเบสที่แบบโอ้โหแบบเบสที่แบบดังกังวานแบบว่า ทั่วแบบทั่ว sound stage ประมาณนั้นนะครับ
ใช่ ก็สรุปโดยรวมก็คือใครที่กำลังแบบมองหาหูฟัง earbud รายละเอียดเสียงแบบดีๆเลยอ่ะผมมองว่า2รุ่นนี้ยังไงก็ตอบโจทย์ได้ดีเกินราคา
อ่า แล้วก็โดยเฉพาะที่แบบคนที่อยากได้ earbud ที่แบบเบส
เน้นเบสใช่
พุ่งๆหน่อย ตัว SoundPEATS Series 4 2 ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ท่านแน่นอนนะครับ
ครับ ประมาณนั้นครับ โอเคครับ ก็ต่อไปเป็นในส่วนของเรื่องไมโครโฟน
การ หรือว่าการใช้คุยโทรศัพท์นะครับ
อย่างที่รู้ๆกันคือมันตั้งแต่ซีรีส์แบบ 2 Air 2 Air 3 มาแล้วจนมาในรุ่นนี้เป็น
อืม
Air 4 ซึ่งเขายัดไมโครโฟนมาแบบ 6 ตัว
จาก Air 3 รู้สึกจะมีข้างละ 2 อันนี้เป็น Air 4 จะเป็นข้างละ
ใช่เป็นไมค์คู่ ใช่
3 แล้วก็รวม 6 ตัว
ใช่ครับ อืม
ถามว่าดีกว่า Air 3 ไหม
ดีกว่า
ดีกว่าเยอะครับ คือแบบพัฒนาขึ้นเยอะมาก ขอบอกก่อนว่าทั้ง2ตัวนี้คุยโทรศัพท์แตกต่างกันไหม
แทบไม่ต่าง
แทบไม่ต่าง
เท่าที่ผมได้ลองจริงๆต้องบอกว่าผมได้ลองไป test ที่ตรงที่แบบมันมีเสียงรบกวนเสียงรถวิ่งผ่านเสียงอะไรเงี้ย
เยอะๆ แบบโวกเวกโวยวายอะไรเงี้ย
ใช่คือเสียงโดยรวมนะมันต้องบอกว่าในหูเนี่ยค่อนข้างแบบชัดเจนฟังง่ายอยู่แล้วในเรื่องของเสียงไมโครโฟนเนี่ยผมต้องบอกว่ามันตัดเสียงรบกวนเนี่ยพวกเสียงรถถ้าจาก 100%นะมันจะมีเสียง ambient อะไรอย่างเงี้ยหลุดรอดมาสักแบบ
พวกเสียงลมเสียงบรรยากาศอะไรเงี้ย
20% ใช่ ซึ่งถือว่าน้อยมากๆนะพี่
น้อย ถ้าเทียบสัดส่วนคือเสียงพูด 80%
ใช่
แล้วก็เสียงรบกวนที่ปลายสายจะได้ยินเหลือแค่ 20% เท่ากับว่าไมโครโฟนดีมากๆเลย
อืม ใช่ ใช่ครับ
นะครับ
คือถ้าแบบถามหาหูฟังแบบทรง earbud เน้นใช้คุยโทรศัพท์อ่ะคือยังไงสองรุ่นนี้ก็ตอบโจทย์ดังนั้นใครที่แบบนั่งอยู่ในออฟฟิศที่แบบสำนักงานคนเยอะๆนะ
ครับ
ผมว่าตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยคือแบบช่วยได้นะ
ตัวเนี้ย
มันไม่ถึงกับตัดไปแบบเงียบกริบ
โอเคครับ เพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพยิ่งขึ้นนะครับ เรามีคลิป test เสียงไมโครโฟน และการเล่นเกมหรือว่า game mode นะครับของ SoundPEATS Air 4 Lite และ SoundPEATS Air 4 ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ไปดูกันเลยครับ
ฮัลโหล test ครับผมนี่คือเสียงไมค์ของ SoundPEATS Air 4 ในสถานที่ที่ไม่มีเสียงรบกวนนะครับฮัลโหล test 1 2 3 4 1 2 3 4 เสียงไมค์ชัดไหมครับฮัลโหล test 1 2 3 4 ครับ
ฮัลโหล test ครับผมนี่คือเสียงไมค์ของ SoundPEATS Air 4 ในสถานที่ที่มีเสียงรบกวนเป็นจำนวนมากนะครับฮัลโหล test 1 2 3 4 เสียงไมค์ชัดไหมครับฮัลโหล test 1 2 3 4 ครับ
ฮัลโหล test ครับผมนี่คือเสียงไมค์ของ SoundPEATS Air 4 Lite ในสถานที่ที่ไม่ค่อยมีเสียงรบกวนนะครับฮัลโหล test 1 2 3 4 1 2 3 4 ครับ
ฮัลโหล test ครับผมนี่คือเสียงไมค์ของ SoundPEATS Air 4 Lite ในสถานที่ที่มีเสียงรบกวนเป็นจำนวนมากนะครับฮัลโหล test 1 2 3 4 1 2 3 4 เสียงไมค์ชัดไหมครับฮัลโหล test 1 2 3 4 ครับ
มาในช่วงสรุปสุดท้ายนะครับว่าเราจะสรุปกันว่า SoundPEATS Air 4 Lite และ SoundPEATS Air 4 เนี่ยเหมาะกับใคร
ก็ถ้าถามผมว่า 2 รุ่นนี้เหมาะกับใครผมต้องบอกว่าจริงๆแล้วเหมาะกับคนที่อยากได้หูฟังทรง earbud ที่แบบเน้นใช้งานแบบสบายๆทั้งวันผมว่ายังไง 2 รุ่นนี้ก็ตอบโจทย์ในแบบนั้นได้
ใช่ตอบโจทย์คนที่แบบชอบใส่หูฟังคาหูไว้นานๆมากๆซึ่งตัวเนี้ยใส่สบาย
ใช่ ครับ แล้วก็พวกคนที่แบบใช้หูฟังคุยโทรศัพท์ทั้ง2รุ่นนี้อย่างที่ผมบอกไปคือตัวไมโครโฟนเทพมากๆการตัดเสียงรบกวนคือใช้งานได้จริงแล้วก็เสียงของเราเนี่ยคือมีความคมชัดสูง
นะครับ เป็นหูฟัง True Wireless ที่ไมค์ดีมากๆตัวหนึ่งในตลาดณตอนนี้เลยนะครับ
ครับ ใช่ครับสำหรับใครที่ต้องการทรง earbud ด้วยแล้วเน้นคุณภาพเสียงด้วยตัวนี้คือเสียงเบสเนี่ยค่อนข้างรุกเร้า
ลุกเร้ามีความพุ่งอิ่ม
มีความใช่
กลมใหญ่นะครับ
คือต้องการแบบเสียงแนวเสียงเบสที่แบบมันเกือบจะไป in-ear แล้วอ่ะผมว่า2รุ่นนี้ตอบโจทย์สำหรับ2รุ่นนี้นะครับราคาสำหรับเจ้า Air 4 เนี่ยจะอยู่ที่ 2,590 บาท Air 4 Lite จะอยู่ที่
90 บาท ครับ
2,190 บาท
ครับทั้ง2ตัวรับประกันศูนย์ไทย1ปี
นะครับ ครับสำหรับคนที่แบบใส่หูฟังทรง
นะครับ
earbud ไม่ได้อะเรามีหน้าร้านให้ลอง
ใช้คำว่าอยากแบบว่าสำหรับคนที่แบบอยากลองสวมใส่กันใช่อยากลองก่อนซื้อว่าใส่แล้วมันจะฟิตกับหูเราดีไหม
อยากลองก่อนซื้อ ไปลองได้ที่ไหนพี่
ก็ Central World ชั้น 4 นะครับโซน Atrium ชื่อร้านว่า 425 Flagship Store นะครับสำหรับเพื่อนที่ไม่รู้ตอนนี้เรามีหน้าร้านให้ลองแล้วนะครับด้านหน้าเป็นเคสด้านในเป็นห้องหูฟังเงียบๆให้ลองได้ทั้งวันเลยครับผมสำหรับใครที่แบบไม่สะดวกเดินทางไปลองที่หน้าร้านของเราที่
ครับ
Central World ได้นะครับก็
เรามีช่องทางออนไลน์ครับก็ที่
ครับ
www.425degree.com นะครับรีวิวชัดคัดของดีสั่งง่ายส่งไวได้ของชัวร์ครับ
คัดของดีสั่งง่ายส่งไวได้ของชัวร์ครับ